สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับสำหรับมุ้งลวด P-NET นะครับ P-NET เองนะครับเราเป็นโรงงานผู้ออกแบบผลิตภัณฑ์นะครับ มุ้งลวดทุกชนิดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนวัตกรรมใหม่นะครับ หรือสินค้าที่มีความหลากหลายมากมาย วันนี้นะครับเรามีการติดตั้งมุ้งลวดที่บ้านของคุณธัญญ่า อาร์สยามนะครับ คุณธัญญาจะติดตั้งมุ้งลวดรูปแบบไหน นวัตกรรมอะไรนะครับ เดี๋ยวตามผมมาเลยครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะธัญญานะคะ
สวัสดีครับ ครับ
อันนี้ทำใหม่นะคะทุกคนคือตอนแรกอะคิดว่าน่าจะเป็นมุ้งลวดแบบว่าเปิดปิดหรืออะไรคือยังนึกภาพไม่ออกทุกคน แต่ทีเนี้ยพอทำเสร็จปุ๊บสวยมาก อันนี้เป็นมุ้งจีบ Pet friendly
ใช่ครับ
คือสวยมากทุกคนคือบ้านธัญญาคือมีสุนัขอยู่แล้วนะคะ แล้วก็คือสามารถแบบว่ากันน้องสุนัขออกได้เลย แล้วก็กันขนอะไรเงี้ยคือมันไม่ติดขนอะหนูคิดว่านะเนี่ยคือจับแล้วแบบดูดีมากแล้วก็ที่สำคัญสวยมากเลยค่ะ
เป็นไงบ้างครับสุนัขที่เลี้ยงไว้เป็นพันธุ์อะไรนะครับ
เป็นปอมค่ะก็ซนมากแล้วก็เห่าเสียงดังด้วยใช่ค่ะแล้วก็เขาจะชอบแบบวิ่งออกนอกบ้านอะไรเงี้ยเวลาที่เราเปิดประตูเพราะฉะนั้นคือตัวนี้คือสามารถแบบกันได้ดีเลย
เป็นปอม ใช่ครับตัวนี้เราออกแบบมาเพื่อน้อง
ค่ะ
สุนัขหรือน้องแมวที่ ลูกค้าเลี้ยงไว้นะครับรับประกันว่าเขามีความแข็งแรงมากๆนะครับและตัวนี้นะครับสีของโครงสร้างนะครับเรารับประกันสีเนี่ย10
ค่ะ ค่ะ
ปีนะครับความสร้างที่มีความแข็งแรงนอกจากเขาจะใช้กันยุงแล้วนะครับเป็นประตูป้องกันสัตว์เลี้ยงณตอนนี้นะครับมุ้งลวดที่สามารถป้องกันแบบนี้ได้ มีรูปแบบที่น้อยมากนะครับที่สามารถป้องกันสัตว์เลี้ยงแบบนี้ได้
เข้ากับบ้านมากค่ะก็คือไม่ว่าจะเป็นสีหรือว่ารูปแบบนะคะตอนแรกหนูแอบกังวลว่าแบบเอ๊ะพอติดแล้วมันจะเข้ากันหรือเปล่าอะไรอย่างนี้แต่ตอนนี้คือสวยมากค่ะ